เนี่ยเหรอโรงงานของชวินเพื่อนเก่าเราอะ แต่ก็มีห้องสวัสดิการด้วยก็ดีเหมือนกันเนาะ
ก็ดี ห้องสวัสดิการเล็กๆ แต่ฉันว่านะ ตั้งแต่เดินเข้าประตูโรงงานมาเนี่ย ฉันว่าโรงงานมันเล็กไปหน่อยอะ แถมยังเก่ากว่าที่คิดด้วย แต่ก็เอาเหอะ ถ้าจากข้อมูลที่วางผาให้มานะ ว่าโรงงานของชวินเนี่ย ถึงจะเห็นเล็กๆแบบนี้เนี่ย ปีที่แล้วอะยอดส่งออกน้ำพริกของมันอะห้าสิบกว่าล้านเลยนะ
โหงั้นถ้าเราส่งกุ้งแห้งจากโรงงานเรามาให้ชวินได้ปีปีหนึ่งเราก็มีเงินหลายล้านเลยอะดิ
ใช่ เผลอๆนะ ถ้าโรงงานมันขายดีขึ้นเนี่ย เราก็ส่งกุ้งแห้งได้มากขึ้น เราอาจจะมีเงินเปิดโรงงานได้อีกสาขาเลยก็ได้นะ ว่าแต่เธออะ อยากกินกาแฟไม่ใช่เหรอ รีบกินดิ เดี๋ยวเราต้องไปพบคุณยาเลขาชวินอีกไม่ใช่เหรอ สิบห้านาทีเอง
อืมอืม ป้าคะ ป้าแม่บ้านคะ
อะไรอะเธอ
ป้าคะน้ำมันไม่ร้อนเลยค่ะ
อ๋อ ป้าคงลืมเสียบนะ
โอ้ย แก่แล้วยังเลอะเลือนอีก
ป้าครับ พอดีว่าน้ำในกระติกมันไม่ร้อนนะครับ ป้าพอจะมีน้ำที่มันร้อนกว่านี้ไหมครับ
งั้นเดี๋ยวป้าเสียบให้นะ
โอ้โหป้า ต้องเสียบใหม่เลยเหรอครับ ผมรอไม่ได้เหรอครับป้า กว่าน้ำป้าจะร้อนเนี่ย ผมคงไม่ทันธุระพอดีอ่ะ ผมมีธุระสำคัญ เพราะผมนัดกับชวินเพื่อนของผมไว้นะครับ
อ้าว เพื่อนชวินเหรือลูก
อะไรกันป้า หยุดนะครับป้า ป้าเป็นแค่แม่บ้าน ป้าอย่ามาทำตัวลุ่มล่ามกับเพื่อนเจ้าของบริษัทแบบนี้สิครับ มันดูไม่มีมารยาท
นั่นน่ะสิคะป้าทำงานไม่ได้เรื่องอายุก็มากแล้วแล้วยังไม่มีมารยาทอีกหนูว่านะคะป้าป้าออกจากบริษัทเพื่อนหนูไปเถอะค่ะอยู่ไปก็เป็นภาระ
ป้าออกไม่ได้หรอก ชวินคงไม่ให้ออกอะ
ชวินนี่ก็เหลือเกินจริง โง่หรือเปล่า เก็บคนแก่ไร้ประโยชน์แบบนี้ไว้ทำไมก็ไม่รู้ ใจดีไม่เข้าเรื่อง อยู่ให้เป็นภาระเพิ่มต้นทุนให้โรงงานเปล่าๆชวินนี่มันโง่หรือเปล่า เธอ ฉันว่าเธออย่ากินเลยกาแฟพวกเนี้ย เราไปนั่งรอชวินดีกว่า คุยกับคนแก่แบบนี้เสียเวลา
อืม ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนสนิทของชวินตั้งแต่มปลายไม่น่าเชื่อนะคะหลังจากเรียนจบไปชวินไปเรียนที่ต่างประเทศกลับมาจะมีโรงงานใหญ่โตขนาดนี้เลยอะค่ะ
นั่นน่ะสิครับ คุณยาเป็นเลขาชวินมานานแล้วเหรอครับ คือ ผมสองคนนะครับ เป็นเพื่อนกับชวินมาตั้งแต่มัธยมแล้วนะครับ เราอะสนิทกันมากเลยนะครับ โดยเฉพาะผมกับชวินเนี่ยเตะบอลมาด้วยกันทุกเย็นเลยครับ ชวินน่ะเขาเป็นกองหน้า ส่วนผมอ่ะเป็นผู้รักษาประตูครับ
เข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะ ขอคุยเรื่องงานนะคะ
<laughs> คุยเฉพาะเรื่องงานใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะคือเราทราบมาว่าโรงงานของชวินนะคะต้องการกุ้งแห้งมาจำนวนมากเราก็เลยอยากจะเอากุ้งแห้งจากโรงงานของเราอะค่ะมานำเสนอให้กับชวินนะคะ
ใช่ครับคุณยา คือกุ้งแห้งของโรงงานของเราเนี่ยนะครับ เป็นกุ้งแห้งที่มีคุณภาพดีมากเลยนะครับ ใครๆเนี่ยก็ให้การยอมรับในคุณภาพของกุ้งแห้งโรงงานเรา ถ้าคุณยาได้ชิมนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณยาเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนครับ เอ่อเอางี้ดีไหมครับ เดี๋ยวผมไปหยิบตัวอย่างกุ้งแห้งจากในรถมาให้คุณยาชิมดีกว่าครับ รอสักครู่นะครับ
ไม่ต้องแล้วค่ะ ฉันได้ชิมมาแล้วค่ะ ฝ่ายผลิตเนี่ยเอามาให้ฉันชิมแล้ว แล้วคุณชวินก็สั่งไว้ว่า ถ้าคุณสองคนมามาเสนอขายเนี่ย ให้รับไว้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ถ้าถ้างั้นดีเลยครับ แล้วจะจะรับสักเท่าไหร่ดีครับ
เราคิดว่า จะขอรับ วีคละหนึ่งตัน สี่วีคก็สี่ตัน ไม่ทราบว่าคุณพอมีสินค้าส่งไหมคะ
โอ้โห สบายมากเลยครับวีคละหนึ่งตันเนี่ย พวกเราหาให้ได้แน่นอนครับ แล้วแล้วเรื่องราคาล่ะครับ จะจะให้ยังไงครับ
อันนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ คุณชวินบอกไว้แล้วค่ะ ถ้ามาเสนอขายคุณชวินเนี่ยจะให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดแน่นอนค่ะ
โอ้โห แหม ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยนะครับเอ่อถ้างั้นเรา รีบเซ็นสัญญากันเลยดีกว่าไหมครับ
นั่นน่ะสิคะ
นั่นน่ะสิครับ
นี่เลยค่ะเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเซ็นเลยครับ เลยครับ
เดี๋ยวครับ
คุณชวิน
ยังไม่ต้องเซ็นสัญญาครับ
ชวินเพื่อนรักไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
ขอโทษนะ ใครเป็นเพื่อนพวกคุณครับ
อ้าว <laughs> ก็เราโอลานกับแนนไงเพื่อนสมัยมัธยมของนายอ่ะนี่ เรากำลังจะเอากุ้งแห้งจากโรงงานของเราเนี่ยมาส่งให้โรงงานนายนะแล้วกำลังจะเซ็นสัญญาด้วย <laughs> งั้นนายเซ็นเลยสิเซ็นเลย
ไม่เซ็น ยังไงผมก็ไม่เซ็น
หมายความว่าไงชวิน
ยังจะมาถามอีกเหรอครับ เพราะอะไรนั่นแหละครับ ก็เพราะว่าตั้งแต่ผมเห็นพฤติกรรมพวกคุณสองคน ทำกับคนคนนี้ไงครับ
คนคนนี้ ใครอ่ะ คนเนี้ยเหรอ ป้าแม่บ้านเนี่ยนะ อ๋อ อย่าบอกนะ ว่าป้าแม่บ้านเนี่ยเขาไปฟ้องอะไรแก ป้าเขาใส่ร้ายฉันให้แกฟังงั้นเหรอชวิน นี่ป้า ฉันเนี่ยนะอุตส่าห์หวังดีกับป้าให้ป้าลาออกเองป้ายังไม่เชื่อฉันอีกเหรอ ป้ายังทำตัวน่ารังเกียจ ไปใส่ร้ายพวกฉันให้ชวินเพื่อนฉันฟังเหรอ นี่ป้า ที่ฉันพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่จริงตรงไหนป้าก็อายุเยอะแล้วทำงานก็ไม่ได้เรื่อง แถมยังอยู่เป็นภาระเพื่อนฉันอีก
จริงชวีนขนาดฉันไปกดน้ำร้อนนะ ป้าเขาอะยังลืมเสียบปลั๊กเลยอะแล้วคิดดูฉันบอกว่าให้หาน้ำร้อนให้ฉันตอนนี้ป้าก็ยังหาไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้เรื่องเลยนะชวิน
ใช่ชวิน คนแก่เงื่อนๆแบบเนี้ยแกจะเก็บไว้เป็นภาระทำไมวะฉันรู้นะเว้ยว่าแกเป็นคนใจดี แต่แกก็ไม่ต้องไปใจดีพร่ำเพรื่อได้ป่ะแกรู้ไหมว่าการเก็บคนหนึ่งคนในบริษัทเนี่ยจ่ายเงินเดือนทุกเดือนเนี่ยมันเป็นต้นทุนนะเว้ยฉันว่าทางที่ดีเนี่ยแกไล่ป้าแกออกไปเถอะวะให้แกได้ไปใช้ชีวิตคนแก่ แบบที่คนแก่ควรจะได้อยู่อะ
ฉันคงไล่ป้าคนนี้ออกไปไม่ได้หรอกนะ
ทำไมวะชวินก็แค่คนแก่คนเดียวเอง
ก็เพราะป้าคนนี้เนี่ยเป็นแม่ของฉันไง
แม่ เออ โอลานจะรีบกลับคำอย่างนี้นะเป็นแม่
อ๋อ นี่แม่แกเหรอ แม่สวัสดีครับ แม่ ชวิน ฉันว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน มันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันน่ะ
เรื่องเข้าใจผิด
เข้าใจผิดอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> อย่าคิดนะว่าฉันน่ะไม่เห็นพฤติกรรมแย่ๆของพวกนายอ่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ฉันเห็นมาหมดแล้ว
ป้าทำงานไม่ได้เรื่องอายุก็มากแล้วแถมยังไม่มีมารยาทอีกหนูว่าป้าลาออกไปเถอะค่ะอยู่ไปอ่ะก็เป็นภาระของบริษัทเพื่อนหนู
ชวินนี่ก็เหลือเกินจริง โง่หรือเปล่า เก็บคนแก่ไร้ประโยชน์แบบนี้ไว้ทำไมก็ไม่รู้ ใจดีไม่เข้าเรื่อง อยู่ให้เป็นภาระเพิ่มต้นทุนให้โรงงานเปล่าๆ เออฉันว่าแกคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมที่ฉันพูดกับแม่แกไปแบบนั้นอะ เออแล้ว เรื่องสัญญาของเราเนี่ยเอาเป็นว่าแกแกเซ็นสัญญาเลยดีกว่านะ
แกเซ็นสัญญา
ยังไงก็ไม่เซ็น <laughs> ตอนแรกกะว่าจะเป็นเพื่อนกันอยู่หรอก เห็นว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่นี่อะไรอะ พวกนายเข้ามาในบริษัทของฉัน เข้ามาในโรงงานของฉัน ไม่ให้เกียรติโรงงานของฉัน และยังรังแกแม่ฉันอีก แบบนี้น่ะเหรอที่เรียกว่าเพื่อนน่ะ ออกไป
แต่ไอชวิน
นี่ หรือจะให้ฉันเรียกตำรวจ
ชวิน
ออกไป
เออไปก็ได้วะ